อะละเมื่อกี้โหดเยอะ แต่รู้วิธีละ แต่รู้วิธีละ
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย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 กูเลยไอ้สัส
Hey, what happened?
สวัสดีครับผมอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ Tatchai L นะครับเฮ้ยวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมโอ้ยแต่แต่ว่า จี ที เอ นี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้หลังจากที่ไม่ได้เล่น จี ที เอ มาสักประมาณหนึ่งปีกว่าๆเนาะตอนนี้ผมอยู่กับใครเอ่ย
คนเดิมไม่มีเปลี่ยนคือมีเทโอคนเดิมไอ้รถคนเดียว
แบบนี้เลยอะครับ เมื่อกี้มึงเตะรถกูเหรอ
ทำไมอะ
วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ปูดดำเขาจะเขาเชิญผมมาร่วมทำภารกิจกันเลยดีกว่า
มามาภารกิจเดียวเหนื่อยใจ
เอ้าถ้ามึงหายไปไหนอะ
ยืนอยู่ไง
ยืนอะไรมึงหายตัว
กดเร็ว
กดไหนอะมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นคนเชิญมึงมึงเชิญกูเป็นปะเนี่ย เอ้า
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย กูโดนเตะออก
หนึ่ง ขอโทษลืมลืมอัญเชิญ
เห็นไหมไอ้สัส แล้วกูยิงมันด้วย อาร์ พี จี เลย
ขอโทษเชิญไม่เป็นลืม อัญเชิญนะ
แล้วเป็นยัง
ขอเชิญใหม่
ยังหมดเสียเวลากันเลยเราไปกันเลยดีกว่า
เองจ้า
ขับโคตรง่ายเลยครับมุม นี้
Keep me on speaker.
บอก ก่อนนะภารกิจเนี้ยพี่ทัศน์ต้องยิง
Any minute now, it's all gonna be
ไอ้ตัวตัวกะโหลกอะ
Hell yeah, let's get this money.
ตายสี่ตัว
ยิงยิงตัวยิงหัวกะโหลก
เดี๋ยวนะมันนะพี่ทัศน์กดอะไรให้มันเป็นในนั้นนะ
มันบังคับให้เล่นมุมนี้ละมั้งถ้ากด
อ๋อผมโอ้โอ้อ๋อผมไม่ได้กดเองผมกดให้มันเล่นมุมนี้โทษโทษโทษลืมว่าอะไร
อ้าวทำไมมึงเล่นมุมนี้มึงเล่นมุมนี้ไม่ถนัดอ่ะ
ผมก็ต้องอันนี้ ขนาดอยู่ แต่ผมเท่าไหร่เหม็น
กูถนัด
ลืม
กูถนัดได้ทุกมุมเลยเอาละขับรถเลยอันนี้คืออะไรไปไปคุกเหรอ
คุกคุกคุกรวนเลย
time.
เดี๋ยวพี่ทัศน์อย่า เพิ่งไปอย่าเพิ่งเหินนะรอ
The ramp is in position.
ด้วย
All you
อ้าวเขาบอกต้อง
Baby.
เหินเหรอ
I heard it, but never a whole motherfucking wrecking crew.
อ๋อให้รอก่อน ผมพาไป
แล้วกูเหินลงข้างล่างมาโอ้โหเล่นมุมนี้กูตายหาแน่
เดี๋ยวจะพาเอาเนี่ยนะรอรอรอกำลังไปมุมนี้แหละ
ๆมา
เนี่ยไอ้นี่ป่ะเห็น ปึ๊บปึ๊บ รอดิ พี่ทัศน์เห็นป่ะเห็นได้ป่ะเห็นที่เหินป่ะ
เห็นละกูเห็นละ
ผมเหินก่อนละพี่ทัศน์เต็มยิงนะเต็มยิงนะตำรวจเยอะ
Yo, whoa, yo, whoa, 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 whoa. Is that the cops?
ก็มาดิ ครั
We ain't even inside yet.
บ
Ah, gonna be good.
ถอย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  เดี๋ยวเดี๋ยวแผนนี้
Soon as you in,
อย่าลงรถ
เอามันมันลงรถ
the way through
แนะนำ
ได้เหรอ
to the yard is
อย่าลงห้ามลงรถ
The authorities gonna take exception to you landing a whole ass.
มันลงไม่ มันมันลงมันลงรถได้เหรอ
ลงรถดีกว่า
เออ
จะเอา
They gonna have choppers in the sky.
ที่บอก
Girl, P D always got choppers.
โอ้โหโอม เล่นมุมนี้ไอ้เอามุมอะไรให้กูเล่นเนี่ย
สามหกสิบนะ รู้แล้วรู้แล้วโอเคมามารู้แล้วโอเค
ปรับใหม่ไม่ได้ไงกูเล่นมุมนี้ไม่ได้เลย
ทำไงอ่ะตายก็
โอ๊ย
รถ
ก็คงมีแต่ต้องตายแล้วเกิดใหม่
เออลองไม่ลองไม่รู้มามามาใกล้มามาใกล้มาใกล้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาใกล้
แล้วกูไม่ตายงั้นกูก็ตายด้วย ไปเปลี่ยนมุมเลย เอามุมอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ยมุมนี้กูมาไปไม่เป็นเลยกู
ชามกระเบื้อง
teleport เข้าบ้าน
แป๊บหนึ่ง เปล่าเอา
teleport เข้าบ้านใช่ปะล่ะ
เปล่า
อ๋อ
ฮะ
กูก็บอกอยู่เดี๋ยวค่อยอัดคุยพรุ่งนี้มึงยังไม่ทันหรอกนั่นไงไอ้สัตว์อุปสรรคเยอะ
ปวดไม่เป็นไรอันนี้ปวดประสาทไปเยอะแล้วแต่รู้วิธีแล้ว แต่รู้วิธีแล้ว
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
เจ้าของเครื่องบิน
เดี๋ยวไปคนละลำเลย
ลำเดียวกันได้เร็ว
เหมือน เหมือนไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูจะขับโชว์ให้โชว์คนดูหน่อย อยาอยาอยาไปเลยมึงไปเลยแล้วอู่ซ่อมรถมึงไปไปฝั่งนั้นเหรอ
ว่าทัน แต่
พอมึงเคยเคยเห็นกูกูใช้ลำนี้ยิงยิงโดนมึงปะ
อย่าหาเรื่องตอนนี้ เฮ้ย
<laughs> อันนี้คือเมืองใน จี ที เอ นะผมบอกเลยว่าโคตรสวย วันนี้ครับมาเล่น Free Fire กันดีกว่า
อุ้ย
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Position. All you need is a long run-up.
ต่อไปกูขอดูก่อนอ่ามีปืนอันนี้กูก็เสร็จกู
I heard of drugs going over the fence, but never a whole motherfucking record.
สิ ปืนเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วครับคลาสสิกทุกคน
เอาเลยเหรอ
I know that sound.
ดูความไม่ work เลยตามมา
These fools in the sky.
ง่ายๆพี่ทัศน์อันนี้ไล่ยิงไอ้พวกนี้หมด
เก็บรอบนอก
พี่ทัศน์เก็บรอบเดี๋ยวผมเก็บรอบรอบนอกให้หมด
อันนี้ง่ายๆชามกระเบื้องก๋วยเตี๋ยว
ใส่กระเบื้องเลย
ให้ค่าให้ค่าหัวกะโหลกอะ
เออใช่
ถูกปะเนี่ย
ใช่ไปสองตัวแล้วใช่ไหมเหลืออีกหนึ่งอีกสองตัวได้แล้ว
ได้ ไอ้ จิ๊บจิ๊บ
ต่อไป
ไอ้กดจีต้องใส่แมสด้วยเหรอ
ใส่ก่อนก็ดี
เอ้าไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้เหรอ
ใส่ ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ที่แน่หาของก็เหลืออีกตัวหนึ่งตัวเร็วๆแล้วรีบซิ่งหนีเพราะมีประเด็นคือ
เอ้า ค่าคือค่าคือแล้วก็หนีแค่นั้น
เออแล้วลืมบอกว่าคนคนหนึ่งต้องทิ้งรถนะลืมบอกไม่เป็นไร
ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
ไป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 อย่ามามามา เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
After that bus.
ลืมคิดเรื่องนี้
ว่า
ไม่
Yo, don't
ลงรถแล้วแหละ
มาจะบอก
sweat it. We ain't
ลงแล้วแหละ
จะบอก
never leave our people behind.
บอกอยู่เรื่องหนึ่งว่า
We got them all.
ละ
ยิงมั้ยเนี่ย
เรา
Soon as you one way out this bitch.
ยิงสิรออะไรอ่ะ
ไม่ให้ต้องต้องยิงไฟฟ้า
Straight out the motherfucking front.
เหรอ
เออพี่ทัศน์ช่วยด้วย ข้างหลังข้างหลังเพียบเลย
เต็มเลยไงอ่ะคือต้องยิงเหรอ
ยิงให้มันตายอ่ะ
ไม่ให้ยิงระเบิดไอ้นี่เหรอไอ้ช่างมาแล้วกันกูปาระเบิดแล้ว โอ้ยเจ็บยัง
โอ้โหโอ้โหพี่ทัศน์หลบ
กูเจ็บยัง กูกูเจ็บอย่างต่อเนื่องกูเจ็บอย่างต่อเนื่อง
หลบก่อนหลบก่อน
ออกมาออกมาออกมาออก
เอาเอาสักคันนึง
Panel, let's go.
มา
เอาสักคันนึงเอาสักคันนึงเอาสักคันนึงเอาสักคันแล้วหนีหนีให้พ้น
เฮ้ยติดอะไรเนี่ย
ต้องหนีให้พ้นอ่ะไปหาตัวสีฟ้าด่วนเลยเห็นป่ะไม่มีตายแต่ที่เกิดเรื่องนิดนึงหาทางลัดก่อนทางที่ตำรวจไม่ไม่เจอพี่ทัศน์เตรียมระเบิดรออะไรกูเออ
ไม่ได้เล่นนานจัดอะไร
พี่ทัศน์ เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวนักโทษพี่ทัศน์ผมไม่ดักพี่ทัศน์นักโทษข้างหน้า
ต้องยิงเหรอ
เห็นปะต้องไปเอามันมา
อ๋อ
ไปขโมยมันมารถบัสด้วยอ่าเสร็จกูสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูบอกแล้วกูขนาดกูอยู่บนรถกูยังยิงแม่น
Okay, now I don't give a fuck how many squad cars crawling up your ass.
ยิงตำรวจใช่ปะ
เออ โอ้โหพ่อมึงตาย
กูได้มาแล้ว
เอารถไปเอารถไปเอา
อุ้ยโอมไอ้เหี้ยมึงเอามึงออกก่อนไอ้แม่งเต็มเลย
อะไรเต็มอ่ะ
เต็มเลยตำรวจหน่วยทั้งหน่วยสวงหน่วยสมาเต็มเลย
Okay,
โอ้โอ้ไม่
I got a
ไปก่อน
ไหวไม่ไหว
couple of niggas gonna ride with me.
ไม่ได้
ขับขับ ก่อนขับก่อนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
You got it, babe. You got it.
ได้แล้วเหรอ
I'll stay on the line.
เร็วไปครับเร็วไปครับเร็วเร็วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเร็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 ว
เนี่ย กูไปเดี๋ยวกูได้
ขอนั่งด้วยยางแตก
ขึ้นมาดิทันอยู่ทันอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลงรถเพื่อนลงรถเพื่อนลงรถเพื่อนมันนั่งคันนั้นอยู่ ผมนั่งหลัง เร็วช่วยเราเร็วเร็วไปส่งสามสี่เร็ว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 เอาเอาเฮ้ยเร็วเร็วไอ้สัสเออทางนี้ทำได้ป่ะทำไม่ผิดได้ไหนว่ากูให้
เฮ้ยตำรวจ
วะ แล้วผมก็โดนยิงแล้วใครมันยิงผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยแดกข้าวแล้วกัน
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
โอ
ข้างห้น้ากูมึงเห็นป่ะ เฮ้ย
อย่าเลี้ยวดิ
ไม่ได้เลี้ยวยางแตกมันยิง ยิงตำรวจมันยิงโดนล้อกูว่าแต่ว่าแตกแล้วแต่ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดน
เอา
โดนโดนโดนชนโดนชน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไอ้เหี้ยเลี้ยวเหรอกูลืมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันได้อยู่ดีนะมึงเตือนกูไอ้เหี้ยกูเกือบตรงแล้ว
ไปไหน
มีปัญหาชีวิต
ไอ้เดี๋ยวนะอุโมงค์นั้นอุโมงค์ที่เราเฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวอยู่ข้างล่างไม่ได้ตามตามไม่ต้องเหินนะ
ไม่ไม่ได้
ตรงไปก่อนทางด่วน
ไม่ได้เหินต้องให้แอบตำรวจป่ะเนี่ย
เฮ้ยตำรวจหนีเดี๋ยวดิยูเทิร์นยูเทิร์น
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเกะกะ
ยูเทิร์นหนีหนี ไปทางนู้นเลนนู้นไปเลนนู้นเลนนู้น
นั่นเหรอ
เลนนี้เลนนี้เป็นเลนนี้ ไม่เป็นเลนนี้ก็ได้เลนนี้ก็ได้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปที่เดิม ตรงไปเลยดีกว่าตรงไปตรงไปเออ
อย่ายิงอย่ายิง
บอกทางนี้ไม่ได้เลี้ยว
อย่ายิงอย่ายิง
ตรงทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางไหนวะ
โอ้ ตรงไปเลยตรงไปแล้วค่อยเข้าซอย
เออเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอเค แค่นั้นอ่ะไปขับนี่เดี๋ยวขับต่อไป
อ๋อไอ้ เหี้ย
Wouldn't have your fine little self no other way.
ขับไปเรื่อยหน่อย
มึงเอาหัวมึงเป็นล้อแทนกูไปเลยเนี่ยยางแตกข้างนึง เอออย่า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 เริ่มใหม่หมดเลยนะเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ตบมือ
ถกมือลำเลย <laughs>
โอ้ทำได้ไอ้สัตว์ ทำได้ผมให้อะไรวะ
อะไรครับเนี่ย เขาจับมือทำไม
Bye, have a great time.
อุ้ย เขาให้อะไรมาวะ อุ้ยโอมอีกโคตรเยอะเลย
ไปเลยฮะ
โคตรเยอะเลย
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
ไอ้เหี้ย
เยอะปะ
กูเล่นภารกิจมากูแทบจะไม่เคยเห็นว่ากูได้ได้ทั้งห้าหมื่นมึงได้เท่าไหร่
คนละคนละห้ามั้งผมเฮ้ยไอ้ห้าหมื่นอยู่แล้วผมให้คนละครึ่งเพราะผมเป็น ซี อี โอ ไง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้โอมมันใจดีว่ะ
ไอ้ห้า
หมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
อมห้าแสนอมหนึ่งแสนห้าดูดูเด็
โหไอ้
เยอะเยอะ
ทำไมมึง ทำไมมึงได้แสนหนึ่งฮะทำไมมึงได้แสนหนึ่งกูถามจริงฮะโอมทำไมมึงได้แสนหนึ่ง ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไปไปไปส่งกันจบแล้วครับจบคลิปแล้วครับมีแค่นี้แหละพามาเล่นอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
ไป
ไอโอไม่ตายครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ที่ผมเล่นกับโอมอีกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ เพราะว่านี่ผมก็เพิ่งมาเล่นได้แบบไม่ค่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะของ จี ที เอ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้ววันนี้ครับบ๊ายบายมิวบ๊ายบายครับเนี่ย